สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNSTAROTT อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อ Pick a deck อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ มันก็จะครอบคลุมถึงว่าเออสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ก็คือเขาจะชัดเจนกับเราไหมนั่นแหละเนาะโอเคค่ะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็เลือกนะมีสาม สามสำรับนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆกันหน่อยเป็นดอกกุหลาบทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม ค่ะ นะกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามนะคะ เลือกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกนานเนี่ย pause วิดีโอไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยกด play นะ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ ถ้าไม่ใช้สมาธิเนี่ย เดี๋ยวไพ่มันจะหลุดไปที่อื่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวหนุ่ยจะไปเริ่มเฉลยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละกองเนี่ย ไอสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะชัดเจนกับเราหรือเปล่านะคะ เราจะมาเริ่มต้นกับกองที่หนึ่งก่อนนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังไพ่ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนุ่ยจะเปิดไพ่นะคะ ขอเวลาเปิดไพ่สักครู่นะคะ ถ้านานเกินไปก็ ข้ามได้ แต่จริงๆหนุ่ยเปิดไพ่ไม่นานค่ะ ไม่นานเลยจริงๆ แป๊บเดียวก็รู้แล้วนะคะ อืม มันไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะ คนกองที่หนึ่งนี่ โอเค หนุ่ยจะบอกว่าของคนกองที่หนึ่งนะคะ เขาไม่ชัดเจนเนี่ย หนุ่ยว่าเขายังคงพัวพันกับคนเก่าๆอยู่นะ เขาหยิบยื่นหัวใจมาให้เรา หวังจะให้เรารับหัวใจเขาไว้ในตอนแรกๆนั่นแหละนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอนานไปนานพอนานๆไปอ่ะ หนุ่ยมีความรู้สึกว่าเขายิ่งไม่ชัดเจนมากขึ้น ตอนแรกมันก็ดีอ่ะ ตอนแรกก็ดูชัดเจนดี แต่พอหลังๆเริ่มแบบถดถอยถดถอย เพราะหนุ่ยรู้สึกว่าเขากลับไปหาคนเก่าค่ะ เขาเหมือนคนที่เลิกกับคนคนนั้นมาไม่นานน่ะ เลิกมาไม่นานเสร็จแล้วเขาก็มา มาคุยกับคุณ มาทำความรู้จักกับคุณอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วก็มาทำให้คุณเนี่ยคาดหวังในตัวเขา มีความหวังขึ้นมาว่าเขาจะดีจริงๆ แต่สิ่งที่หนุ่ยเห็นน่ะ หนุ่ยมีความรู้สึกว่า เขาอะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากๆเลย รู้สึกแบบ ทำไมอยากจะถามก็ไม่กล้าถาม อยากจะถามหาความชัดเจนอะแต่ไม่กล้าถาม เพราะกลัวเขาจะหายไปเลยอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ สตอรี่ของคนกองที่หนึ่งเนี่ย คือหนุ่ยจะบอกว่าหลายๆครั้งนะ เขาจะแอบเงียบหายจากคุณไปหายไปแบบที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ พอคุณรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเขาก็กลับมาละ คือมันเหมือนกับว่าหายไปให้คุณแบบรู้สึก เอ้ยเขายุ่งหรือเปล่า หรือว่า เอ้ยเขา busy หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกคุณเลยว่าเขายุ่ง แต่จริงๆหนุ่ยว่าเขาไม่ได้ยุ่งจริงนะคะ เขาก็แค่ใช้เวลาอยู่กับคนเก่าของเขานั่นแหละ แล้วทุกครั้งที่คุณจะไป เขาก็จะกลับมารั้งคุณกลับไปที่เดิมด้วยคำพูดดีๆนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งคำพูด sweet word พวกเนี้ยมันจะเป็น toxic นะคะ นั่นก็คือยาพิษฆ่าคุณไปในแต่ละวัน แต่ละวัน เหมือนแอปเปิลอาบยาพิษอะนึกออกใช่ไหมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หนุ่ยเห็นนะ หนุ่ยไม่ได้เห็นว่าเขาจะให้ความสำพูดใหม่ เขาจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเราเร็วๆนี้ ไม่นะคะ เขาไม่ให้นะ คุณก็รอเขาไปเถอะค่ะ รอไปเขาทำเขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าให้รอ แต่ก็มีเลสไนนิดๆอยู่ในการกระทำว่า เอ้ย รอหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้แล้วอะไรประมาณนี้ แต่คือหลอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ถัดเวลาให้เราเสียเวลาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็ต้องมานั่งเจ็บปวดเองนะคะ ฉะนั้นไม่ได้เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์แต่อย่างใดสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ move on นะคะ ถ้าทำได้หรือถ้ายัง move on ไม่ได้ก็ถอยออกมาสักหลายๆก้าวหน่อยนะคะ จะได้แบบว่าอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเคยชินที่มีเขาในแต่ละวันนะ โอเค อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับกองที่สองนะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ต่อไปเป็นของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หน้าตาไพ่เป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ หนูขออนุญาตใช้เวลาเปิดไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวดูสิคะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยของคนกองที่สองเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เรื่องราวของคุณ อุ๊ปส์ The Magician อืม จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็คุณเหมือนเจอรักสามเศร้านะมันไม่ใช่รักสามเศร้าหรอก เขาไม่ชัดเจน เขาเจ้าชู้ อืม เท่าที่หนูดูไพ่นะ หนูมีความรู้สึกว่าคนคนเนี้ยเจ้าชู้ และคนคนเนี้ย ยังติดต่อกับคนเก่าๆ คุยหลายคน คุณกับเขานะ หลายครั้งมากของการโดนดีดออกจากกันน่ะ คือไม่ได้คุยกัน แล้วก็กลับมาหากัน ไม่ได้คุยกัน เป็นทิ้งกัน เป็นการทิ้งช่วงที่ยาวด้วยนะคะ หนึ่งอาทิตย์ สองสาม หรือแบบหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาหากัน คือหนูมีความรู้สึกว่าเขาอะมองว่าคุณอะไม่ใช่หรอกนะ อืม คือเหมือนคุณไม่ได้ตอบโจทย์ไปซะทุกอย่างที่เขาต้องการ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณว่า คือเขาไปกับใครมันก็ไม่รอดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลับมาหาคุณ และคุณก็ยังอยู่ที่จะโอบกอดเขาทุกๆครั้งเลยนะ หนูเห็นไพ่วิวเนี่ย เอิ่ม เขารักสนุกนะคะ เขารักสนุก เขาไม่ได้พร้อมที่จะรับผิดชอบอะไรใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ อีกทั้งเขายังไม่ลืมคนเก่าเขาด้วย แต่ว่าคนเก่าก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ไม่ได้กลับไปคบหรอกนะ อืม แต่แค่ว่าเหมือนกับ เอ่อ มีปมอะ เหมือนคนมีปมแล้วก็ไม่เปิดใจ ไม่ให้ตัวเองแบบเสียอิสระนี้ไป เดี๋ยวพอหลุดออกจากเราก็ไปจีบคนนั้นคนนี้คุยไปเรื่อยๆ คือเอาง่ายๆว่าเขายังรักอิสระอยู่นะคะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะลงเอยอยู่ที่ใครใดๆทั้งสิ้น และเขาก็จะไปไปมาๆ และเขาก็เอาแต่ใจด้วยนะ เอาแต่ใจในที่นี้คือ เวลาที่เขาอยากจะมาเจอคุณ เขาก็จะมาเจอให้ได้ จะทำทุกอย่างให้เจอให้ได้เลย หรือเวลาที่อยากคุยเนี่ย จะคะยั้นคะยอคุย เราไม่ตอบเท่าไหร่นะ ก็ย้ำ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 ส่งเมสเสจอยู่นั่นแหละ นึกออกปะ <laughs> คือสร้างความน่ารำคาญจนเรารู้สึกว่าความน่ารำคาญนั้นมันน่าเอ็นดูอะเข้าใจใช่ไหม คือมันส่งจังเลยวะ ส่งจังเลยวะ เอ้ย เอ็นดูอ่ะ แม่งส่งอยู่นั่นแหละ ความพยายามสูง อ่ะ ตอบซะหน่อย พอตอบเสร็จปุ๊บ ก็ตกหลุมพราง คือเวลานั้นนางก็จะหายไปนะจ๊ะ หนุ่ยไม่ได้เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะกับคนกองที่สองนะคะหนุ่ยมีความรู้สึกว่าเขาอะโกหกไปเรื่อยๆเลยโกหกนู่นนี่นั่น คือไม่พูดความจริงอะคือหายไปไหนก็ไม่ตอบออกแนวแบบ ปล่อยให้คุณคิดไปเองละกันว่าจะหายไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเขาอะก็ไม่ได้คิดจะชัดเจนไม่คิดจะลงเอยกับใครใดๆทั้งสิ้นเขาห่วงชีวิตโสดเขาห่วงชีวิตอิสระและพื้นที่ส่วนตัวของเขามากๆเขาจะไม่ให้คุณย่างก้าวเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะฉะนั้นคนกองที่สองนะหนูมีความรู้สึกว่าเขาอะ ไม่ได้คิดที่จะแบบจริงจังแต่แรกอยู่แล้วอะมันเลยทำให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วมันยังคงจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูคนกองที่สามกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะสำหรับคนกองที่สามนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณเป็นยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนุ่ยขอเวลาเปิดไพ่สักครู่นะคะ แป๊บนึงนะ อืม หนุ่ยเห็นการมามาหายหายของเขาอะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง คุยจับฉ่ายมากเลย คือมันเหมือนกับไม่ค่อยคุยกันน่ะนะคะสำหรับคนกองที่สามมันเหมือนกับคุยบ้างไม่คุยบ้างสนใจบ้างไม่สนใจบ้างอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าคุณสองคนน่ะวนเวียนอยู่ในชีวิตกันและกันเนี่ยมานมนานละแต่คุณสองคนก็ไม่ได้ขยับไปเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้สักทีนึง เพราะว่ามันเหมือนกับคุณก็ไม่ได้โฟกัสที่เขามากขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้โฟกัสที่คุณมากขนาดนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราสองคนนะคะเอื่อยๆเฉยๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันควรจะพัฒนาไปได้แล้วคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกว่าก็อยู่กันมานานแล้วนะทำไมถึงแบบยังไม่พัฒนาสักทีนะนี่ก็ยังไม่ได้เห็นนะว่ามันจะพัฒนาไปมากกว่านี้อะแต่ว่ามันเกิดจาก มันเกิดจากเราสองคนนะคะคุยกันเท่าไหร่มันก็เหมือนการคุยสัพเพเหระมันไม่เป็น deep connection สักทีมันไม่ได้เป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่มันจะคุยแล้วลึกลงไปกว่าเดิมอะเช่นสมมุติถามวันนี้กินอะไร เอ่อทำอะไรไปออกกำลังกายเหรอนู่นนี่นั่นคือมันไม่มีบทสนทนาหรือ conversation ที่ทำให้ความสัมพันธ์หรือ หรือเอ่อความรู้สึกนะคะมันลึกลงไปกว่านี้สักทีมันเลยไม่เป็นรักสักทีนึกออกไหมมันเหมือนกับคุยเป็นเพื่อนคุยเป็นแบบเหมือน partner ปรึกษาสัพเพเหระนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าแบบดูไม่ค่อยแบบ ดูไม่ค่อยไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่เลยอะนะคะมันเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับอืมคุณเองก็ไม่ค่อยแบบอะไรกับเขาน่ะ อืมมันเหมือนกับ คือเหมือนคุณไม่รีบ เขาก็ไม่รีบ นะคะ เขาไม่รีบ คุณก็ไม่รีบเหมือนกัน คุณก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไร ก็ก็คุยกันไปอย่างเงี้ยก็ดีแล้ว <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่า เอามันก็ไม่พัฒนาสักที เพราะเขาเองก็รู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มั่นใจในตัวคุณนะคะสำหรับคนคนนี้นะเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้แคร์เขาได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าแคร์ไหมมันแคร์แหละ แต่มันเป็นการคุยที่แบบ เป็น routine มาก เป็นแบบ เป็นแบบไม่เรียกร้องอะไรต่อกันน่ะ มันคือคุยไปเฉยๆเรื่อยๆเลย แล้วมันกลายเป็นว่านมนานมาเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่มีการพัฒนาอะไรใดๆทั้งสิ้นประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็หนูยังไม่ได้เห็นการพัฒนาไปมากกว่านี้ หนูไม่ได้เห็นว่าคุณทุกข์ร้อนใจอะไรกับการที่คุยหรือไม่คุยกับเขาอะนึกออกปะไม่ได้เห็นว่าคุณจะ sad หรือเศร้าหรือรอ แต่ว่ามันคือ คุยไปเฉยๆเลยอะนะคะ คุณคงจะต้องไปถามใจคุณเองแล้วล่ะว่าคุณอยากจะพัฒนาบ้างไหมกับคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาคุณอาจจะต้องทำอะไรที่มันมากกว่านี้นะคะทำอะไรให้มันมากกว่าการคุยไปเรื่อยๆแบบนี้นะ มันอาจจะมีอะไรดีขึ้น เพราะว่าหนุ่ยเห็นความสัมพันธ์มันก็เรียบๆอะค่ะ เป็นกราฟที่นิ่งๆตรงๆนะคะ ยังไม่ได้เห็นพัฒนา แต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยทั้งสามกองยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ อย่าลืมไป follow ไอ จี นะคะ มีไลฟ์สดบ่อยมากๆเลย แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า